ครับสวัสดีปีใหม่นะครับผมทุกๆคนนะครับผมที่แบบว่า คอยติดตามผลงานผมนะฮะยังไงก็ปีใหม่นี้นะฮะก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในกรุงเทพคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่ากระทั่งคนที่อยู่ต่างประเทศนะฮะก็ขอบคุณมากครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมก็อยากจะเอาส่งเป็นพลังส่งเป็นกำลังใจครับให้กับทุกๆคนนะครับผมขอให้มีความสุขมากๆนะฮะขอให้ ปีใหม่นี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับผมคุ้มครองทุกคนนะฮะปราศจากทุกภัยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากอุปสรรคทุกอย่างเลยนะฮะมีแต่ความสุขความเจริญแล้วกันครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ
Merry Christmas and Happy New Year's นะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีมากนะคะ ขอให้สมปรารถนา ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆ แล้วก็ ที่สำคัญที่สุดนะคะ ขอให้ทุกคนยิ้มยิ้มให้ชีวิตสดใส แล้วก็ยังไงก็ขอฝากผลงานด้วยนะคะ ของปีหน้าจะมีตอนนี้มีไข่ทอง แล้วก็ ต้องขอบคุณอีกครั้งค่ะที่ติดตามผลงานของยาย่าแล้วคอยเป็นกำลังใจให้ตลอดค่ะ I love
บ๊ายบาย